คลิปนี้เราจะมาดูเซ็นเซอร์ต่างๆของรถ Honda MSX นะครับ เป็นรุ่นเก่ารุ่นไฟกลมอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี นะครับผม เท่าที่รู้นะครับผมเอาเท่าที่รู้ก่อนก็จะมี ตัวนี้นะครับผมเป็นหัวฉีดนะครับผมตัวหนึ่งเซ็นเซอร์หัวฉีดตัวนี้นะครับ จ่ายไฟยกหัวฉีดตรงนี้ แล้วก็ตัวจับตำแหน่งเร่งนะครับผม แล้วก็จะมี ฝั่งนี้เป็น ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับผมในรถที่ไม่มีหม้อน้ำก็จะเป็น ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับผม มาดูฝั่งนี้ก็จะมี ตัวตรวจจับออกซิเจนเซนเซอร์นะครับผมดักอยู่ที่บริเวณพอร์ตไอเสีย ตรวจจับปริมาณออกซิเจนเซนเซอร์ที่ปล่อยสู่บรรยากาศนะครับ คำนวณไปที่กล่องนะครับผมก็จะมีอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น ตัวปั๊มติ๊กนะครับผมที่อยู่ ในนี้อ่า มันประมวลด้วยกันนะครับก็จะสั่งจ่ายน้ำมันด้วย ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน คือตัวนี้นะครับผมมันจะมาอยู่ตรงนี้ นี่เลยนะครับผม เซ็นเซอร์ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะครับ ให้ผมเดาคิดว่าน่าจะเป็นเซ็นเซอร์มุมเอียงของรถนะครับ ถ้าเกิดว่ารถมีการเอียง ถึงจุดที่กำหนดก็คือเครื่องยนต์จะดับนะครับ เดาเอานะครับอันนี้ไม่รู้จริงๆ แล้วก็ที่สงสัยนิดหน่อยนะครับผม คือตรงนี้นะครับผมมันน่าจะมีเซ็นเซอร์ วัดแรงดันอากาศหรือว่าตัวตัวจับ อุณหภูมิอากาศนะครับผม ที่เข้าสู่ท่อไอดี แต่ตัวนี้มันเป็นแบบนี้นะครับผม เกิดจากการตัดทอนออกไปของรถรุ่นใหม่ๆหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า เท่าที่ทราบก็คือมันตัดทอนมาเรื่อยๆเลยนะครับจากเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ อ่าตัวนั้นนะครับ ที่มันเป็นเริ่มเป็นหัวฉีด คือตัวนั้นเซ็นเซอร์เยอะมากนะครับ มีแยกเยอะมากนะครับเรือนเร่งนี้มีถึง สองสาม ตัวอย่างเงี้ยครับ ก็มีตัววัดมุมเอียงด้วย มีหลายอย่างนะครับผมแล้วก็เวอร์ชันใหม่ๆก็ลดลงไปลดลงไป เพิ่งมาดูว่า MSX ก็ไม่มีตัวนี้แล้วนะครับหรือเขาถอดออกไม่น่าจะถอดออกนะมัน ส่องเข้าไปก็มันเป็น เป็นตันนะครับไม่ได้ ตรวจจับอะไร ก็เพื่อนๆท่านไหนที่มีความชำนาญนะครับผม สามารถคอมเมนต์ บอกเพื่อนๆกันได้นะครับผมก็จะได้รู้ด้วย <laughs> นั่นแหละครับ ก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ เอ่อเป็น เรียกว่าอะไรครับ MSX จะ วัดรอบที่สเตอร์นะครับ ใช้วัดรอบแล้วก็วัดความเร็วที่ชุดแกนสเตอร์หรือว่าชุดแกนเกียร์นะครับเดาเอานะครับเพราะว่ามันน่าจะ ลงมานี่มันก็น่าเนี่ยครับเป็น เฟืองตามใช่ไหมครับก็เป็นเฟืองเกียร์เฟืองต่อจากเฟือง ขับก็มาเฟืองตามก็คือเฟืองสเตอร์นั่นเอง ที่จะส่งกำลังนะครับผม ก็ประมาณนั้นครับผมสำหรับเซ็นเซอร์ต่างๆของรถ MSX นะครับผม ก็จะส่งข้อมูลกระแสไฟมาที่กล่องนะครับผม ประมวลผลจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ประมวลตามรอบเครื่องยนต์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ประมวลมาด้วยนะ ส่งสัญญาณจังหวะจุดระเบิด แล้วก็รอบเครื่องด้วย น่าจะตัวนี้ด้วย ตัวนี้รวมกันหลายๆจุดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เผื่อเพื่อนๆใช้รถ MSX อยู่ แล้วก็อยากจะรู้เซ็นเซอร์ของตัวเอง จริงๆในอินเทอร์เน็ตน่าจะละเอียดกว่านะครับ น่าจะมีอยู่ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลารับชมนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ